เกมที่มีชื่อว่า Call of Mini Infinity
ตี
ไป
ใช่ แบบ
Call of Mini Infinity นะแคลไม่ใช่คอม
อะไรอ่ะ เอ้าอะไรกันเนี่ย
แต่
พี่ล็อกห้องมา
ล็อกมันล็อกแน่นอนคัดแบบ อะไรแต่มาตัวกับเอิร์ธนะเห็นเอิร์ธเวลแค่นี้แล้วดูปืนเดี๋ยวดูปืนนี่ sniper โหดะโหดะ โหดะเริ่มเลยเริ่ม ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ต้องตายแน่
แน่ใจ
ใช่
เอ๊ะที่ไหนว่า ดา
เอ้า
ดาดาดีดา
อะไรอ่ะ
ดีดาดีดายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรวะ
คัด มันละที่จะของโลกก็จะรู้ที่แม็กซ์เอ้ยไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มาเลยสู้กันฟิล ฟิล ฟิล
พี่เล่นจริงก็พี่ไม่ได้เลย
นักวิ่งระดับชาติ
ยิงมัน ยิงมัน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เดี๋ยวกู
สำหรับเมื่อวานกับวันนี้มันก็จะเพชรทั้งหมด150เพชรถ้าใครได้ไปเล่นก็ เขาจะแจกทุกสิ้นเดือน นั่นเกือบตายโอ้โห แต่แค่ยิงโดนแต่พี่แค่เกือบตายเพราะเกาะพี่เยอะ
โอ้โห
พี่อัพเกาะมาเยอะอัพ
โอ้โหแพงวะเนี่ย
What the fuck
ยิงเรียบร้อยแล้วไอพี โอ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว น่าจะปล่อยอ่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ตุ้ม พี่โอ้ยพี่วางป้อมอ่ะ พี่โกง พี่โกงอ่ะ
Baby I'll be out you tonight.
ไหนวะ ไอ้เหี้ย
เออ
พี่ขี้โกง
เดี๋ยวโนลาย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 
พี่ขี้โกง
จะเอ๊ะยิงพี่อีกทียิงสิ ยิง ปึ้ง
อุ้ย
ปึ้ง
เกือบไปแล้ว
ปึ้ง
นี่ยิงมันยิงมัน
หาย ยิงพี่สิยิงสิ ว้าว ปึ้งปึ้ง
เอ้ยโอ้พี่พีไม่ให้หนูฆ่าเลยอ่ะ
ให้แล้วไงเอ้ยฆ่าไม่ได้
โอ้พี่พีวางป้อมทำไมอ่ะ
ยิง
นะ พี่นั่นเยอะ
ว้าว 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 ว้าว
ยิงเลย
ว้าว ว้าว ว้าวเออว้าวเลย
งง
เออนั่นแหละตาย
ใส่ว่าตายเลยอ่ะ โอเตอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห
ตายไป
และปืนนี้เลยอ่ะพี่พีมันโหดเกินไปแล้ว
จะแค่สันหน่อย
ไปไหนอะไรมา ไม่ใช่ไหนหรอก เป็นปืนอะ
อย่าละใน อัก
ย่า
กระเด็นเลย
พี่พีจะใช้ปืนน้ำนี่มันโหดอ่ะ
กระเด็น
มันกระเด็น
กระเด็นกระจอ
กระเด็นกระดอก
สุดนี่แหละหนู อ้าวยียายียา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 
โอ้พี่ เอา ป้องกันพี่โง่
ยายายา เฮ้ยกลัวจัง เฮ้ยกลัวจังอยู่นิ่งๆเลยมา เพราะเวลาจะหมด เฮ้ยยายายา
เย้ พี่ ดูข้าพี่พี
ยายายา
ดูข้าพี่พีนัดเดียวตาย เป็นเท่าไหร่วะ12
ยี่หรอ
พี่พีค่า12หนูค่า2เอง
อ่ะ เดี๋ยวคัดกัน
ผมเล่นกับพวกมัน
นั่นล่ะ โอเค ไม่เล่นเราก็รอคนเข้ามาเล่นกันเองกันนะจ๊ะ
sniper เว้ยมึงดูทุกคนเว้ยเพื่อนเนี่ย
ไม่มีใครมากกว่าเราเลย
ใช่ไม่มี
สำหรับอีกฝ่าย เด็กอีกฝ่ายกำลังสู้กับพี่อยู่ว่า ว้าวไม่ได้แดก ว้าวอีกหนึ่ง โอ้โดนไป เอารอดอีกฝ่าย Legendary Spawn เกลมตัว
พี่อยากรู้ไหม
ยิงดิครับยิงเย่ คนรู้อ่ะอ๋อตายเรียบร้อย
นี่มันไม่มี
ตายไม่ได้เกิดแล้ว รู้ อ้าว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 ยิงใคร ไม่ดีซะแล้ว
พี่เล่นมันเนี่ย
นี่นะ อ้าว
พี่เล่นหนู
ผมก็เห็นอยู่พี่ไม่เล่น ปั้งโดนไป ว้าว โดนเก็บแล้วต้องเก็บต่อ
เย้สู้แบบเดียวเลย เกียนเต็มตัวเว้ย มาเลยเว้ย เก็บมาเลย
อ้าวไปโอ้โหแล้ว
นี่หนูเก็บมาเกียนตาม
Rocket Launcher
มันมี
Mega Kill ไม่ใช่
แล้วจริงก็ออกมาด
Mega Light นะ
ิน้อง เดี๋ยวจอดเลยครับเป็นตัว
ตามใจเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชนะอย่างเห็นได้ชัด
ชนะเว้ยชนะเว้ย พี่หนูชนะ พี่หนูชนะหนู เออ เย้ชนะ หนูชนะ เย้ชนะ ไม่ได้เลย ข้าไปสามเลยข้าดู เย้ชนะเว้ยชนะเว้ย เย้ชนะเว้ย พี่หนูชนะเว้ย
อ้าวได้อัพเฉยอ๋อหรือไปได้อัพด้วยวะยังไม่ได้อัพให้เลย อัพแล้วไม่ใช่ยังไง เลย แล้วได้ซื้อช่อง 3 มาแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อตัวเลยนะ
โอ้โห ด่านนี้อ้อมว่ะ
ช่อง 3ยังไม่ได้ซื้อตัว
ได้ออก นี่อยู่สไนด์อ่ะ
ช่อง3มาซื้อเป็นตัวนี้เพราะถูกดีนะ
เก็บไปไง
ซื้อตังค์แค่40,000แล้วมา40,000เสร็จไปซื้อตัวนี้ต่ออีกแล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนโอเค ของก็ตอนนี้ผมก็ไม่มีเลยแม่ซื้อผลล็อกไม่ได้เลย
เป็นไงเป็นไงเกียร์เต็มตัว
อ้าวซื้อซะแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ย
ช่างมัน
ไม่พูดเลยว่า
เนี่ยตอนนี้ขอดูตรงนี้ดีกับนี่พอดีเลย ผมนี่มาถ้ามีเวลาอาจจะซื้อเลยละเท่ดิ เท่ดิ
นี่
เอาหรอปีกนี่ไม่ใส่ดีกว่า เอามา จะไปเก็บเพชรอีกสักหน่อยวะ เอาไปซื้อนี่ก็ดีกว่านั้นแหละจริงอะ หรือว่าเอาจริงไปซื้อปืนก็ดีกว่าแล้วเออจบปะ โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะก็ต้องมันก็ต้องสวัสดีแล้วอ่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอคลิปหน้าสำหรับ Minecraft เออแล้ว Minecraft ไปเซิร์ฟนะ เซิร์ฟโหลดเดี๋ยวจะเปิดน่าจะปิดการเปิดแล้วนะเพราะว่า มันแบบ มันพังอะเออ TNT แบบ ไม่ใช่เพื่อนช่วยสร้างเพื่อนมันไม่ช่วยมันสร้างวาง
เรื่อย
TNT เต็มเลยปูมพังทั้งเซิร์ฟอดโอเค บ๊ายบาย